สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามสวยพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆ พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาร้านสีเขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คืออ่อนเงียบๆแท้นะ อ่อนอยู่เงียบๆเลย สองช่างขึ้นโครงเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงคันสังกะสีมาคือสิได้มุงเพิ่นว่า โอ้ ไวขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ วานนี้ยังใส่แต่ซีญัว มื้อนี้ใส่อันนี้แหละ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งในห้าง โอ้ <laughs> นอนแต่เฮิงแหละ โอ้ นอนแต่เช้าเนาะมื้อนี้ มันเย็นเนาะตอนเช้า
บ้านนี้มาจะติดแห เอารถไปเลาะผู้เดียว
ปะโถ เจ้าน่ะได ไปฮอดแท้นะ
ผู้แรกก็น้องแก้อยู่วัด ผู้แรกแล้วก็เที่ยวมา
<laughs> เจ้า โอ้ คือเก่งนะวะ โอ้
มาเลย
โอ้
ไป
จัดผู้เดียวเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันสิเป็นเนาะ
แม่นว่าเอ้ย มีโอกาสแล้วขึ้นผู้เดียวโลด
แม่น ของ
ซั่นบ่ได้
ทางแล้วมันฮู้เด้
โดย โดย เฮาฮู้จักนำแน่แหละเนาะ
ฮู้จักแน่
โดย พี่น้องเอ้ย โห เคยละไปล่องผู้เดียวว่าซั่นวานนี่ <laughs> มาแต่วานแหพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป เออ แม่นเว้า คันไปไกลๆแฮ่งดี เฮามันมีความฮู้ไปในโตเด้
กำลังสิขึ้นกับข้าวมาเด้อเมีย สิขึ้นเฮือนเนาะ
<laughs> เออ โอ้ ว่าสิไป ค่อยไปเนาะเบา แม่นนะนะ มองได้ทางตรงทางดีเฮาก็จั่งแตะคันเร่ง
เฮาจั่งสิรู้จักแตะเนาะ
โดย
อันนี้ใกล้ๆนี่นะก็ยาวอะ
โดย มามื้อหน้าอีก จับคู่มือได้เปล่า เจ้าอย่าขาดซ้อมได้ ลืม <laughs> ลืม
คันว่าเป็นแล้วยังว่าเนาะ
แม่น
คันว่าเป็นแล้ว เออ
เจ้าต้องซ้อมคู่มือได้ ให้มันลึงไม้ลึงมือลึงตีนลึงมือเฮา ถ้าเจ้าขาดมือหนึ่งเจ้าได้ตั้งต้นใหม่โลดแล้วนี่
เออ คันว่าเป็นเนาะ
โดย
เป็นจะขาดก็บ่เป็นหยัง
แม่น คันเฮาเป็นคล่องแคล่วแล้ว
คล่องแคล่วแบบเป็นร้อยเลยนะ
โดย ขาดก็สิบ่เป็นหยังดอกอะนะ
หัดอยู่
โดย เบิ่งมาทางห้านก่อนพี่น้องเอ้ย ทางห้านจะก่อนมื้อนี้ก็สิมาซื้อของพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อของเมือให้ครอบครัวผู้โชคดีพี่น้องเอ้ยเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าไผสิเป็นผู้โชคดี กินข้าวเช้ากันยังเด้เนาะ ลูกเขยข่อยนี่ <laughs> ไปยังเด้สองสาวนี่เนาะ ไปยังนางหมวย
ได้รับสายด่วนจากยาเทน
โอ้ พี่น้องเอ้ย ยาเทน
มันก็ซักผ้าสบายใจส่งอยู่
<laughs> ได้รับสายจากยาเทนว่าซั่น ก็เลยพากันจวดมาพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ
เบิ่งแน่ค่ะคืออะไร
มึงรู้ผมเป็นน้องเทนนะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำเพิ่นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเข้าฮ้านขนาดเดียวนี้นะ มึงเด้อไปเด้อลูกกี้เด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีเท่านั้น พ่อมินนี่นี่มันจะซื้อกับข้าวไปฝากยายมาเนาะ
โดย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ที่เท่า
กำลังจ่ม
จ่มหยังอะนะ
จ่มว่าเช้าวันนี้จักจะขายของ จักจะอัน
เนี่ยเข้าใส่หลาย
แจกงาน
ลูกหลาน
เอฟซี ว่าเพื่อที่ซอยเป็นเฉพาะเจ้าภาพมันลงทานนะ หัวอุกกะลุกอยู่ ร้านทางบ้านก็เซยบอกมาหาเนาะ
อ้าว บ่มาติดต่อโน่นเนื่องเลย อ้าว พี่น้องเอ้ย หลานก็บ่ฮู้เรื่องเลย
จะโทษมันก็จะออกมา
บ่ได้สายจากหญ้าเด้ บ่เห็นหญ้าเสร็จ เจ้าเสร็จอันนำแม่น้องเดือนนะ
เทนสิผัดกะเพราทะเลบ่บ้านนี้นะ รวมทะเล
เอาไว้เด้อผัดเอาไว้ไว้ในแล้วหิวข้าว
<laughs> โอ้ ที่โต
ผัดรวม ผัดกะเพรารวม
รวมทะเล รวมทะเล รวมทะเล
กำลังนอนเมื่อคืนพอดีคุณแม่โทรมา
อ๋อ
เว้าเราจะ 4 ทุ่มกว่า นอนก็บ่หลับ
เจ้าสั่งก็ใส่เขาทำได้เน่นะ โดย
เจ้าสูงเขาเองสิยาย
แม่โอเค อธิบายให้ลูกค้าฟังแหน่
อธิบายแหน่ประเด็น
อธิบายในอยพ่อมินี่
จักสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> เพิ่นมีข้าวนำเด้ อัน
กินสำเร็จโลด
เจ้เอ้ย โดย เอาเมือแล้วพร้อมกิน โดย ข้าวเพิ่นเตรียมตักไว้ให้โลดนี่ เด้นะ ข้าวนี่พวกนี้นี่ บ่มีกับได้ เพิ่นให้ข้าวไปเลย เมือพร้อมซดเลยนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อสมวย โดยบ่ต้องยากหุง เมือแล้วก็พร้อมซดโลด
มื้อหน้าน่ะอยู่สองเฒ่าก็โทรมาสั่งนะยายเอ้ย
ป้าโทน้องด้า ชื่อหยังเด้ลูกเอ้ย โอ้โห มาฮอดเลยสนับสนุนอันร้านพ่อเฒ่าบอยโลด โอ้ พ่อเพิ่นโทรมาอยู่บ่พ่อเพิ่นนะ
โทรมาคู่มื้อ
เออ
มื้อละสามเวลา
<laughs> มื้อละสามเวลา ซ้ำกินข้าวโลด
เช้าเที่ยงแลง
ป้าดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานหยังก็ก่อสร้าง หรือเลี้ยงงัว เออ ได้เงินดีแล้ววะ โอ้ย เสียงโอยเลยแท้พี่น้องเอ้ย
พอได้แก่อยู่
เบิ่งเด้อ มีบ่ละสาวมาม่ารสส้ม ใช่เบิ่ง ไปเบิ่ง ไป พาไปเบิ่งหน่อย ฮะ รสส้มมาได้ โอ้ คือราคาสูงแท้ รสส้มมาได้ ตัวสูหมูสับเด้
180
เออ เอาหมูสับ เอาหมูสับ เด้ หมูสับนี่ เออ ขึ้นรถเลย นี่ ตัวนี้ก็แซ่บคือกันแล้วนี่ ถ้าไวๆนะ 108 โดย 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 โดย
อันนี้ซองห้า
เท่าไหร่ก่อนนี่นะ
180 บาท
180 180 บาท อีหยัง ไข่
มาม่า
110 บ่ 110 บ่
110 มันแบบ
อ่ะ 110
ต้นนั้นกับมาม่าเหรอวะ ว่าคนละราคาเลย
ผู้ใด ตัวนั้นมันรสส้มตัวสุก แต่มันงานบันไดมันเนาะของหน้า มา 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 อีกกันนี่ล่ะ
ไข่แผงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มาลุ้นกันว่าไผสิเป็นผู้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกะสายชูรส
เจ้าแบบไหน ตัวนี้ 100
เอาตัว 100 เอาตัว 100
ตัวนี้ 120 ถุงเดียว
บ่ เอาตัว 100 นั่นแหละ มันยังหลายแท้
อันนั้นอยู่เนาะ
แซ่บคือกัน แล้วกะอิหยังอีกวะนี่
น้ำปลาบ่
บ่ คือว่าบ่มีน้ำปลา หนึ่ง สอง สาม อิหยังอยู่วะ แป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ คิดหาก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก อิหยังเด้พี่น้องเอ้ย แป้งนัวได้แล้ว มาม่าได้แล้ว ไข่ได้แล้ว อิหยังนอแม่มินนี่สั่งอยู่พี่น้องเอ้ย ลืมเสียแล้วบัดนี้ เดี๋ยวโทรถามแม่มินนี่ก่อน ลืม โทษที โทษที คิดออกแล้วพี่น้องบัดนี้
ยัง
ปลาคัง
เอาจะขวด
ปลาคังได้
ไปเอ็มบ่
ปลาป๋อง <laughs> สลางงอีกแล้วเอ้ย
เอาแพ็คของพ่อ
โดย
ปลาคังกระดำ
นี่แหละปลาคัง <laughs> สาลางงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สาลางงซะเลยเพราะที่คนคิดว่าปลาแดกไว้เสียปลาแดกให้
ห่วยเอาละปลาคังเราเห็นแต่ เออ แบบปลาบอก
ปลาขังปลาป๋อง
เฮ้ยบอก
โดย
อันนี้ไข่สดไข่ธรรมดา
ไข่ธรรมดา ขาหักตัว
นี่ไข่สดไข่บ่สดบ่เดี๋ยวนี้
เอามาอีกเดี๋ยวมันเด้อ
แล้วสั่งคิดเปลี่ยนกัน
ไข่
ไข่เบิร์ดนะช่วงหน้าเขามาเปิด
มันมาอยู่ภาคไหนตลอดไม่ไข่ได้
คิด
ไข่หมัก
คิดราคาค่ะ
ไข่อันเท่านี้มันไข่สด
ไข่ ไข่ซีพี
ไข่เอา140ไข่ตัวนี้ก็100
หมอไข่ซีพีเบิร์ดแล้ว
เงินโอน120
จะได้ปลากระป๋อง250
120ด้วยไก่
ฮะ
บ่ได้โอนหรือว่า
บ่เงินสด
เงินจ่ายสด
แต่เขาก็โอนมา โอ้
โอนโอน
ค่าน้ำมันคนไปเนี่ย
100
เท่าไหร่คะ กินอิหยังเลยนะ
บ่แซ่บ
โอ้ยดูผม
อันยังไงคะนี่สี่อย่างนี้
เป็นอะไร
เสือเผือคักขนาดคำทรายพุ่นมาให้พ่อเฒ่ากินนะ
640 บาทค่ะ
ฮะ 640 จ่ายเงินกันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราจะต่อรองกัน
นะ
ทงก็มีแต่ทงมันสามนั่นเลย เฮ้ย ทอนเงิน
640 บาท
306
360ทอน640
ทอน
ทุกทอนมา300
ค่าของ640ทอน36บ่
36
36ทอน360
ใส่ปลากระป๋อง
เนี่ยสิเอาไปมอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาลุ้นกันว่าสิเป็นของผู้ใด
โอ้ย36 FC ของมันนี่เป็นตาแพงตาแพงเนาะ
โดย
จัดมือจัด
จัดตลอดได้
หัวแล้วขายกันเนาะ
โดยเพิ่นจัดตลอดได้ผู้ใหญ่ใจดีอันซ่องพ่อน้องมินนี่นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทั้งสอง แม่มินนี่พ่อมินนี่เนาะ
โดยเนาะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆเด้อ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับ
รักน้อยๆขอให้รักนานๆ
คุณพี่สาวคนสวยทางปารีสเนาะ โอ้ยมาแต่นอกก็ได้เนี่ยโดย
มาต้องนอกบ่นี่น่ะ
เจ๊มันบ่
มาจากนอกก็ได้เนี่ย
เอื้อยได้ห่างกันบ่
โดยเนาะเพิ่นก็จัดให้แต่ว่าจักผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไป
บ่เพิ่น ส่งทางรถแม่น้องเพชรบ่
เจ้าว่าแม่นบ่จัก
เอาเอื้อยหาที่โต กระโดดส่งรถน้ำเที่ยว3,000น่ะเด้
โดย เนาะอย่างไรก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณพี่เด้อ
เอื้อยเขา
ขอให้เฮงๆรวยๆ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อครับคุณพี่เด้อเนาะ โดยมาลุ้นกันเนาะ FC สุขุสุคนเราจะเป็นของผู้ใดเนาะ โดยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดี